ปังหน้าหมูนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ ตั้งน้ำมันให้มันร้อนอันนี้เป็นขนมปังแล้วเราก็หมักก่อนนะคะแต่วันนี้เป็นไก่ค่ะเพื่อที่ตากล้องจะได้กินได้นะคะเป็นไก่เอาไปบดแล้วเราก็ผสมซอสพริกไทยป่นแล้วก็จริงๆไม่ต้องใส่ไข่ด้วยแต่เขาลืมแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีอันนี้เราเอาหน้ามันลงไปก่อนค่ะคุณผู้ชม เอาหน้ามันลงไปก่อนมันจะได้สุกนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ โอ้โหนี่ตากล้องเป็นคนทำนะคะเป็นคน ต้องใจเย็นนะคนใจร้อนทำไม่ได้นะเนี่ยเพราะว่ามันต้องมานั่ง ใส่ทีละก้อนทีละก้อนเนี่ยแต่ว่าพอดีขนมปังเนี่ยเขาตัดมาแล้วเราไม่ต้องตัด แม่สั่งมา187 บาทได้840 ชิ้นตกชิ้นละสลึงคุณผู้ชม ไปทำขายก็ได้ทำกินก็รวยทำขายก็ได้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขา แต่จริงๆแล้วเนี่ยใช้ เราได้ไปใช้หม้ออบลมร้อนแล้วปรากฏว่าหมูไก่มันยังไม่ทันสุกเนี่ยปรากฏว่าขนมปังมันไหม้ก่อน เราก็เลยมาทอดดีกว่า หม้ออบลมร้อนเนี่ยเมื่อกี้ลองทำนะไก่มันไม่สุกแต่ขนมปังมันไหม้ซะก่อน นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้นี่ทำอย่างนี้ต้องคนใจเย็นนะคนใจร้อนทำไม่ได้เพราะมันต้องมาประดิษฐ์ประดอย นี่ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวทอดแค่นี้ก่อนให้คุณผู้ชมดูนะคะแล้วก็อันนี้เป็น พริกชี้ฟ้าเหลืองหอมซอยแล้วก็แตงกวานะคะแล้วก็น้ำอาจารย์ที่ก็จะไปมีน้ำส้มสายชูลงไปต้ม ต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือใช่ไหมคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม อุ้ยกล้วยหล่นกล้วยหล่น โอ้โหน่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆค่ะ น่ากินฝุดๆเลย ไม่ร้อนนะ น้ำมันไม่ร้อน
ร้อน
ร้อนไหม
ร้อนช้า
ร้อนชันเนี่ยไฟ อันนี้มันเป็นเตาไฟฟ้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามันก็เลย เสียเวลานิดนึง เดี๋ยวแม่ไปเอากระชอนแผลมีส่วนมีกระชอนอันเล็กๆซื้อมา เนี่ยกระชอนอันเนี้ยน่าจะประดิษฐ์ ชิ้น ซื้อมาอันเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยของเล่น ต้องให้มันสุกก่อนค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ อันนี้ค่ะ ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 บาท100 บาทห่อหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้ม ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10 ซองชงได้10 แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 บาท100 บาทค่ะ อันนี้นะคะ ซอสผัดกะเพรา2 ขวด100 บาท2 ขวด100 บาทนะคะคุณผู้ชมก็เอาเนื้อสัตว์นะคะเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวหรือว่าเนื้อกุ้งปลาหมึก รวนให้สุกแล้วก็เอาซอสที่ใส่1 ช้อนโต๊ะอร่อยเลยค่ะจบที่ตรงนี้เลยไม่ต้องใส่อะไรแล้วเราใส่ใบกะเพราใส่พริกค่ะเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงก็อร่อยผัดผักคะน้าหมูกรอบก็อร่อยผัดผักกระเฉดไฟแดงก็อร่อยผัดผักรวมก็อร่อยหรือว่าผัดหนวดมังกรก็คือผักบุ้งฝอยก็อร่อยค่ะหรือว่าจะไปทำผัดทอดกระเทียมพริกไทยนะคะกุ้งหมูไก่ก็อร่อยนะคะหรือว่าทำก้างผัดพริกเกลือกุ้งผัดพริกเกลือก็อร่อยค่ะหรือว่าเอาน้ำหมักนี้นะคะเอาซอสเนี่ยไปหมักหมูหมักเนื้อหมักไก่แล้วมาย่างกินนะคะหรือว่าไปทอดอร่อยมากค่ะใส่อย่างนี้อย่างเดียวจบเลยไม่ต้องใส่อะไรอีกเลยค่ะ อันนี้นะคะ แบรนด์ลิซ่าแบรนด์ลิซ่าตาลิซ่ายี่ห้อลิซ่าซอสหมี่คุกอันนี้แบบเผ็ดมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะ2 ขวด100 บาท2 ขวด100 บาทค่ะ2 ขวด100 บาทนะคะมีอย่างเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะมีอย่างเผ็ดกับไม่เผ็ดแบรนด์ลิซ่าค่ะ อันนี้นะคะน้ำยำ2 ขวด100 บาท2 ขวด100 บาท2 ขวด100 บาทนะคะทำส้มตำก็ได้ค่ะยำวุ้นเส้นยำมาบ้ายำเส้นเล็กยำทะเลยำหอยแครงยำปลาหมึกยำมะม่วงนะคะ2 ขวด100 บาท2 ขวด100 บาท อันนี้นะคะ น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วนะคะอร่อยมากมะนาวแท้เลยนะคะมะนาวแท้เลย2 ขวด100 บาท2 ขวด100 บาท2 ขวด100 บาทค่ะ อร่อยมากค่ะโอ้โหกินกับอะไรรู้ไหมคะ ของย่างกินกับคอหมูย่างกินกับไก่ย่างกินกับ ปลาหมึก ของย่างอ่ะพวกเสือร้องไห้อย่างเงี้ยคุณผู้ชมเสือร้องไห้เนื้อย่างไส้ย่างอร่อยมาก2 ขวด100 บาทน้ำจิ้มแจ่ว คุณผู้ชมไม่ต้องไปนั่งทำให้ลำบากเลยแม่ทำมาขายให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะลองดูซิว่าเป็นยังไงไอ้ที่เราทอดอยู่อันนี้ที่อมน้ำมันว่าสุกยังทอดก่อนค่ะยังต้องให้มันเหลืองเลยเหลืองเลยแล้วค่อยกลับยังไม่สุกค่ะแต่ว่าหอมมากหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเอาไปทำขายก็อร่อยทำกินก็อร่อยทำขายก็รวยทำกินก็อร่อยแม่มาเผยแพร่ สูตรพวกนี้ให้คุณผู้ชมนะคะเนี่ยแล้วอยากกินแม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเราอ่ะวันนั้นไปที่สำเพ็งใช่ไหมแล้วแม่ค้ารถเข็นขายอ่ะแล้วแม่ก็ซื้อเขามาน่ะ มันไม่อร่อยแบบว่ามันอมน้ำมันมากเลยแล้วก็หมูที่เขาใส่เขาไม่อร่อยแล้วก็อาจารย์เขาก็ไม่อร่อยแบบซื้อมาแล้วไม่อร่อยอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับด้าน เผลอๆไม่ต้องกลับเลยเพราะว่าด้านหลังมันบางมาก
ใช่
มันแค่นี้เดี๋ยวมันก็เกรียมแล้ว คุณผู้ชมดูอาจารย์สิแม่น้ำลายไหลเลยเนี่ยเห็นอาจารย์เห็นไหมคะเนี่ยเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยชอบกินอาจารย์มากเลย แล้วกินขนมปังแบบนี้นะคะหรือว่ากินหมูสะเต๊ะนะคะแล้วก็มีอาจารย์นี่นะแม่ชอบมากเลย เคี้ยวพริกเคี้ยวหอมแดงเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ ชอบมากๆเลยวันนี้เป็นวิทยาทานให้คุณผู้ชมดูนะคะทำเองก็ได้ค่ะทำไม่ยากเลย ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 บาท100 บาทกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอ100 บาท100 บาท100 บาทห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว อันนี้นะคะซอสหมี่คลุกนะคะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะเอาเส้นหมี่เอาเส้นเล็กเอาบะหมี่มาลวกนะคะแล้วก็ใส่ซอสนี่นะคะแค่2ช้อนโต๊ะคลุกเคล้าอร่อยมากใส่ต้นหอมใส่ผักชีใส่ขึ้นช่ายนะคะหรือจะเอาผักคะน้าลวกมาใส่ก็ได้ผักบุ้งลวกมาใส่ก็ได้ใส่ถั่วงอกใส่ถั่วฝักยาวก็อร่อยใส่ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาก็อร่อยค่ะใส่หมูสับใส่ไก่สับใส่ไข่ต้มก็ได้บางคนเป็นอิสลามไม่กินหมูนะคะหรือว่าจะใส่ปลาหมึกลวกใส่กุ้งลวกก็อร่อยค่ะใส่หมูแดงหมูกรอบก็อร่อยใส่เนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋นก็อร่อยค่ะ2ขวด100 บาท2ขวด100 บาทมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดค่ะเผ็ดกับไม่เผ็ดอันนี้ไม่ได้ใส่พริกนะคะ อันนี้นะคะน้ำยำค่ะน้ำยำ2ขวด100 บาท2ขวด100 บาทแซ่บแซ่บอร่อยมากใส่อย่างเดียวนี่จบอร่อยเลยเอาไปทำส้มตำก็ได้สำยำวุ้นเส้นยำมาม่ายำหมูสับนะคะยำเส้นเล็กยำทะเลยำหอยแครงยำปลาหมึกยำมะม่วงค่ะ2ขวด100 บาท2ขวด100 บาท2ขวด100 บาท อันนี้นะคะน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว2ขวด100 บาท2ขวด100 บาทมะนาวแท้นะคะแล้วก็ใส่ข้าวคั่วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามะนาวแท้แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มแจ่วเราใส่มะขามเปียกใส่มะนาวแท้นะคะอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ2ขวด100 บาท2ขวด100 บาทเอาไว้จิ้มคอหมูย่างไก่ย่างแล้วก็ไส้ย่าง เนื้อย่างเสือร้องไห้อร่อยมากอันนี้ค่ะกินของย่างนะคะนี่น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว2ขวด100 บาท2ขวด100 บาท กินกับไก่ย่างก็อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ซอสผัดกะเพรา2ขวด100 บาท2ขวด100 บาทใส่เนื้อสัตว์นะคะคุณผู้ชม หมูเนื้อไก่ กุ้งปลาหมึกรวนให้สุกแล้วเสร็จแล้วใส่ซอสที่1ช้อนโต๊ะใส่ใบกะเพราใส่พริกกินได้เลยอร่อยมากจบเลยไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้วค่ะเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงก็อร่อยผัดผักกระเฉดไฟแดงก็อร่อยผัดผักรวมก็อร่อยผัดคะน้าหมูกรอบก็อร่อยผัด หนวดมังกรก็คือผักบุ้งฝอยก็อร่อยแล้วว่าผัดทอดกระเทียมพริกไทยนะคะใส่ซอสอันนี้อร่อยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทอดกระเทียมกุ้งหมูปลาหมึกนะคะหรือว่ากั้งผัดพริกเกลือหรือว่ากุ้งผัดพริกเกลือใส่ซอสอย่างนี้อันเดียวอร่อยเลยค่ะแล้วก็เอาซอสนี้นะคะคุณผู้ชมไปหมักหมูหมักไก่หมักเนื้อนะคะแล้วมาย่างหรือมาทอดใส่อย่างนี้อย่างเดียวอร่อยเลยค่ะไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้วค่ะ อันนี้ซอสหมี่คลุกนะคะซอสอันนี้นะคะไปคลุกกับเส้นใหญ่นะคะแล้วก็ไปผัดซีอิ๊วอร่อยมากซอสคลุกกับเส้นใหญ่แล้วไปผัดเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็อร่อยมากใส่อันนี้อย่างเดียวจบเลยค่ะอร่อยเลยค่ะเป็นสูตรนะคะ2ขวด100 บาทอร่อยมากค่ะ เป็นยังไงดูแล้วเป็นยังไง
หอม
คะไม่สุกหรือยังต้องกลับด้านหรือยัง กลับด้านไหม กลับด้านนะคะคุณผู้ชมกลับด้านเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็น นี่กลับด้านค่ะ น่ากินไหมคะคุณผู้ชมหอมมาก หอมมากขนาดเนี่ยหอมมากอยากให้กลิ่นทะลุไปมือถือไปให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยโอ้โหน่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆน้ำลายสอแล้วคุณแม่อยากกินมากๆแต่ว่าชอบกินกรอบๆก็ให้มันกรอบๆแม่ชอบกินกรอบๆเห็นไหมคะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ทำขายก็รวยทำกินก็อร่อยปลายจวักหัวรักหัวหลง <laughs> นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ฝีมือตากล้องนะแม่ไม่ได้ทำเลยนะตากล้องเป็นคนทำเพราะว่าแม่เหนื่อยแล้วแม่ให้ตากล้องทำหมดเนี่ย ประเดี๋ยวก็แบ่งกันกินเพราะว่าที่เลือกไม่ทำหมูทำไก่ก็เพื่อว่าตากล้องเขาจะได้กินได้เขาจะได้ชิมฝีมือเขาไง เนี่ยเห็นไหมตากล้องเก่งมากเลยทำน้ำอาจารย์ก็น่ากินเลยต้องเปิดร้านขายของขายอาหารแล้วเบิ้ง เปิดร้านขายอาหารค่ะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวหาทำเลเปิดร้านขายอาหาร นะเปิดร้านขายอาหารดีกว่า เนี่ย มีใครอยากกินบ้าง เนี่ย ขนมปังหน้าไก่นะเอาไก่มาสับแล้วก็ปรุงรสแล้วก็ใส่ จริงๆก็ใส่ไข่ลงไปคลุกด้วยนะแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีค่ะใส่
ได้แล้ว
นะ
ได้แล้วนะ
ไม่เอาไม่ชอบกินกรอบๆใส่ต้นหอมผักชีนะคะใส่พริกไทยใส่ซอสเนี่ยหมักไว้ก่อนนะคะมันจะถึงจะอร่อยค่ะแล้วบด ก่อนหมักแล้วว่าหมักก่อนบด
กดก่อน
ก่อนแล้วค่อยมาหมักค่ะคุณผู้ชมแม่ชอบกินกรอบๆเดี๋ยวมันไม่สุก นี่ค่ะ เอาอันใหญ่ตักดีละอันเล็กตักดี
ใหญ่ครับ
เดี๋ยวลองตักอันนึงมาดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่สุกแม่กลัวไม่สุก เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะ น่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆเดี๋ยวให้มัน ลองอันนึงก่อนกลัวไม่สุกมากที่สุดเลย กลัวไก่มันไม่สุก เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวจะเอาช้อนแบบช้อนไปไหนน้ำอ้อยอยู่ไหน กลัวไก่มันไม่สุกไง สุกไหม
ถูก
สุกอ่ะเดี๋ยวจะกินให้คุณผู้ชมดูนะคะเอาอาจารย์มาใกล้ๆแม่ชอบกินแบบเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยดูดิสุกคือถ้าไม่สุกแม่ไม่กินแม่กลัวมาก อร่อย ตากล้องเก่งมาก เก่งมากตากล้องเก่งมาก เก่งจริงๆ ทำขายได้เลยนะเนี่ยมิชลิน5 ดาวเลย คุณผู้ชมจริงๆทำขายได้เลยสุก ตอนแรกแม่กลัวไม่สุกไง สุกค่ะ ให้ตากล้องช่วยใส่จะได้ สุกค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาสุกสุกสุก อร่อยจริงๆแต่กล้องเก่งมากๆคือฉันเคยกินที่แบบพวกแม่ค้ารถเข็นขายไงพวกขนมปังหน้าหมูเนี่ยมันจะมีรถแม่ค้ารถเข็นขายอ่ะแต่มันไม่อร่อยไงกินแล้วแบบเครียดมากเลยแต่วันนี้กินฝีมือตากล้องอร่อยที่สุดในโลกเลยตากล้องเก่งมาก ทำขายได้เลยทำขายได้เลยเปิดร้านอาหารให้ตากล้องเลย เปิดร้านอาหารให้ตากล้องแล้วก็เอาลุงคุณมาช่วยทำ <laughs> จ้างลุงพล เดือนละ50,000ช่วยแกดูแลทั้งหมด เดี๋ยวแม่ลงทุนให้เดี๋ยวมาหาร้านขายในกรุงเทพ
อืม
เอาไหม นะแล้วก็ให้ลุงเป็นคนดูแลทั้งหมด
ทิ้งตรงนู้นไปเลย
แกเครียดแกเครียดเดี๋ยวจ้างลุงพลนะ เดือนละ50,000มาเปิดร้านอาหารแม่ลงทุนให้แล้วก็ให้ตากล้องเนี่ยไปช่วยลุง เลิกงานแล้วตากล้องก็ไปดูแลอุ้ยควยหล่นควยหล่น นี่คุณผู้ชมดูสิ ตากล้องเก่งมากเก่งมาก นี่เกิดมาอายุ67ปีนี้ย่าง67ได้กินเนี่ยอร่อยที่สุดในโลก เปิดร้านอาหารให้ตากล้องแล้วคุณผู้ชม เนี่ย ไปทำกินก็ได้ทำขายก็รวยนะคะวันนี้มาเป็นวิทยาทานเนี่ยดูตากล้องทำ นี่ค่ะคุณผู้ชมน่ากินมากแต่กินอีกอันหนึ่ง ต้องกินอันที่บางๆเพราะกลัวแม่กลัวมันไม่สุก ร้อน นี่ค่ะคุณผู้ชมกินกับอาจารย์นะฉันชอบกินอาจารย์มากเลยเนี่ยฉันชอบเคี้ยวพริกฉันชอบกินเนี่ยหอมซอยเนี่ย เก่งมากตากล้องเก่งมาก อร่อย ทำขายได้เลยทำขายแล้วรวยเลย หมักไก่มาแบบรสชาติดีมากหอมอร่อยมาก สุดยอด แต่ตากล้องทำอาจารย์ได้อร่อยมากเลยสุดยอด ถูกใจแม่เลย คะแนนเต็ม10ให้10ให้10เลย ให้10เลยคุณผู้ชมดูเด็ดเนี่ย ดูเด็ดอร่อยมาก เนี่ยโอ้โห อร่อยอ่ะ โอ้โห ตากล้องเก่งมากตากล้องเก่งมาก แล้วเปิดร้านอาหารให้ตากล้องดีกว่า แล้วเอาลุงพลมาช่วย จ้างลุงพลเดือน 50,000 เลย เอาไหมลุงพลโพทะเลเจ้าของสวนอาหารโพทะเล ลุงจะทำไหวหรือเปล่าปีนี้จะ64แล้ว เดี๋ยวมาเปิดในกรุงเทพนี่แหละ เนี่ย อันนี้ฝีมือตากล้องนะ แม่ไม่ได้ทำ ตากล้องเป็นคนทำเพราะแม่ทำไม่ไหวแม่แก่แล้ว67แล้วปีนี้ เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้ว อร่อยอ่ะ อร่อยมาก เอ๊ะ โอ้ย โอ้ยตากล้องเก่งมากสุดยอด อร่อยมากคุณผู้ชม เดี๋ยวฉันเปิดร้านอาหารและจ้างลุงพลโพทะเลบางปูให้เดือน 50,000 เลยลุงมาไหม แม่ลีน่าจ้างเดือนละ 50,000 เจ้าของสวนอาหารโพทะเล <laughs> มาหรือเปล่าลุง ให้เดือนละ 50,000 เลย แล้วกล้องทำอร่อยอย่างนี้ต้องไปออกงาน อ่ะอ้ำอ่ะตลาดอ้ำอ่ะโอ้ยแต่แผงมันแพงคุณผู้ชม เม็ดหนึ่ง7 วัน 35,000 ขายแล้วไม่พอค่าแผง แต่ถ้าทำอร่อยแบบเนี้ย คนมันมาเข้าคิวซื้อมันกินแล้วมันติดใจ มันอร่อยมากอ่ะคุณผู้ชมแต่มันต้องทอดร้อนๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันไม่ร้อนเนี่ยมันไม่กรอบไง อร่อยมาก คุณผู้ชมอร่อยจริงๆ number one 5 ดาว อร่อย ไฟเบอร์เบอร์รี่ กล่องละ100 บาทกล่องนึงมี10 ซอง10 แก้ว ชามะนาว ห่อหนึ่งมี10 ซองรวมได้10 แก้ว100 บาท ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ ซอสผัดกะเพรา 2 ขวด100 บาท ใส่เนื้อสด เนื้อหมูเนื้อไก่กุ้งปลาหมึกรวนให้สุกใส่ซอสนี่1 ช้อนโต๊ะอร่อยเลยไม่ต้องใส่อะไรจบที่อันนี้เลยค่ะใส่ใบกะเพราพริกเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงก็ได้ผัดผักกระเฉดไฟแดงก็ได้ผัด ผักรวมก็ได้ผักคะน้าหมูกรอบก็ได้ผัด หนวดมังกรก็ผักบุ้งฝอยนั่นแหละหรือว่าจะไปผัดถ้ากระเทียมพริกไทยใส่อันนี้อย่างเดียวอร่อยเลยกระเทียมพริกไทยกุ้งหมูปลาไก่ หรือว่าจะไปใส่ กั้งผัดพริกเกลือกุ้งผัดพริกเกลือแล้วอันนี้นะคะไปหมักหมูหมักไก่หมักเนื้อนะคะไปทอดไปย่างอร่อยมากใส่อย่างนี้อย่างเดียวไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้ว อันนี้นะคะซอสหมี่คุกซอสหมี่คุกมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะ2 ขวด100 บาท2 ขวด100 บาทลวกเส้นหมี่ลวกเส้นเล็กลวกบะหมี่เอาซอสนี้คลุกเคล้าใส่ต้นหอมผักชีขึ้นช่าย แล้วแต่คุณผู้ชมชอบใส่คะน้าลวกใส่ผักบุ้งลวกใส่ถั่วงอกใส่ถั่วฝักยาวถ้าเป็นอิสลามไม่กินหมูก็ใส่ไก่สับ ใส่ไข่ต้มนะคะแล้วก็ใส่ลูกชิ้นเนื้อเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นตุ๋นหรือว่าใส่หมูแดงหมูกรอบหรือว่าใส่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นไก่ลูกชิ้น กุ้ง นะคะ อร่อยมากลูกชิ้นหมูอร่อยมากค่ะหรือว่าใส่ไส้กรอกใส่หมูยอก็อร่อยหรือว่าใส่กุ้งใส่ปลาหมึกลวกก็อร่อยค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมเอาบะหมี่เหลือง ลวก แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีใส่กระเทียมเจียวแล้วก็เอาปูกรไปนึ่งแล้วมาใส่ก็เป็นปูคลุกหมี่หมี่คลุกปูนะคะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ด ไม่เผ็ดก็ไม่ต้องไม่ได้ใส่พริก นี่ค่ะอันนี้ไม่ได้ใส่พริก อันนี้นะคะไปคลุกเส้นใหญ่นะแล้วผัดเป็นผัดซีอิ๊วก็อร่อยไปคลุกเส้นใหญ่แล้วผัดเป็น ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็อร่อยใส่อันนี้อย่างเดียวจบเลยไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ น้ำยำแบรนด์ลิซ่าแบรนด์ลิซ่าตาลิซ่ายี่ห้อลิซ่า2 ขวด100 บาท เนี่ยเอามะกอมาเฉาะ ชอบใส่ชอบกินมะเขือเทศก็ใส่ ชอบกินถั่วฝักยาวก็ใส่นะคะแล้วก็เฉาะมะละกอเอาน้ำยำนี่ใส่กินได้เลยถ้าชอบกินปลาร้าก็ใส่ปลาร้าลงไป1 ช้อนกินได้เลยค่ะอร่อยเลยนะคะชอบกินปูเค็มก็ใส่ปูเค็มชอบกินปูสด กุ้งสด ก็ใส่ลงไปแค่นั้นเองอร่อยมากค่ะหรือใส่ไข่เค็มชอบใส่ไข่เค็มก็ใส่ ยำมาม่ายำวุ้นเส้นยำเส้นเล็กยำปลาหมึกยำมะม่วง อร่อยมากยำหอยแครงเนี่ยสารพัดยำมีขวดนี้จบเลย2 ขวด100 บาทอร่อยมากมะนาวแท้นะคะมะนาวแท้แซ่บ มีอย่างเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะถ้าอย่างไม่เผ็ดเราจะใส่มะนาวดอง ไม่ใช่ ใส่ เรียกว่าอะไร
กระเทียมดอง
กระเทียมดอง อย่างเผ็ดไม่มีนะอย่างเผ็ดไม่ได้ใส่ แล้วนี้ค่ะคุณผู้ชม น้ำจิ้มแจ่ว2 ขวด 100 2 ขวด 100 2 ขวด 100มะนาวแท้เลยนะ เราใส่ข้าวคั่วด้วยนะ น้ำจิ้มสูตรมะขามเราใส่มะนาวด้วยใส่มะขามด้วยอร่อยมาก2 ขวด 100 บาทค่ะคุณผู้ชมเอาไว้จิ้มคอหมูย่างจิ้มเนื้อย่างเสือร้องไห้ไส้ย่างไก่ย่าง เนี่ยอร่อยมากค่ะน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว2 ขวด 100 บาท2 ขวด 100 บาท2 ขวด 100 บาท ดูสิคะคุณผู้ชมน่ากินขนาดไหนดูสิคะอินเสิร์ตเลยค่ะโอ้โห สุดๆไปทำกินเลยนะผัวรักผัวหลงทำขายก็รวยค่ะทำให้ผัวแดกผัวก็รักก็หลงค่ะเมียน้อยกระเด็นไปเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนรักนะคะ
ครับ